สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูคลิป ทิศทางการเมืองดีกว่าเนาะ ทิศทางการเมืองในช่วงนี้นะคะ ในช่วงนี้ของประเทศไทยเราเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรเนาะ จะมีเรื่องราวเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็ ดูจากหน้าไพ่แล้วเอาไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ได้นะ เผื่อใครจะลงทุนใครจะทำอะไรเนี่ยลองฟังทิศทางการเมืองสักหน่อยหนึ่งเข้าใจว่าช่วงนี้คุณน่าจะติดตามการเมืองพอสมควรเนาะด้วยอย่างที่แม่หมอบอกว่าให้การเมืองไทยเนี่ยมันซับซ้อนมันยังไม่นิ่งหรอกค่ะ ถ้าใครได้ฟังคลิป อาถรรพ์นายกคนที่30ของแม่หมอน่ะ คุณจะรู้ว่าแม่หมอทำนายอะไรไปบ้าง แต่อันเนี้ยเรามาดูในระยะใกล้เนี่ยช่วง 2-3 เดือนเนี่ยเรามาดูดีกว่าว่าทิศทางการเมืองปัจจุบันเป็นยังไงบ้างใครๆก็ลุ้นตัวตำแหน่งนายกอยู่เนาะลุ้นทักษิณลุ้น เศรษฐาแม่หมอไม่ได้ดูดวงแบบคนบุคคลสำคัญเป็นรายบุคคลนะดูในภาพรวมการเมืองไทยนะคะ อ่ะมาไพ่เป็นการดู ดวงประเทศแบบ ทั่วๆไปนะคะก็ดูไว้สำหรับเพื่อความบันเทิงนะดูไว้สำหรับเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจใดๆได้เนอะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะแม่หมอทำนายคลิป จากนี้ไปนะคลิปเกี่ยวกับกากบาทกลางฝ่ามือประจำเดือนแม่หมอจะไปอยู่ที่ YouTube อีก YouTube หนึ่งนะแม่หมอเปลี่ยนชื่อเป็น YouTube นารีขี่ม้าขาวเฉยๆนะคะจากเดิมเป็น YouTube นารีสารพัดเรื่องเล่าเนาะ เปลี่ยนเป็นนารีขี่ม้าขาวเฉยๆก็ไปรับฟังกันได้นะ พอดีประวัติแม่หมอเล่าจบแล้วนะคะเล่าแบบคร่าวๆเรามาดูกันดีกว่าทิศทางการเมืองไทยจะเป็นอย่างไรบ้าง คลิปนี้พระสยามเทวาธิราชเป็นผู้มาอ่านไพ่นะคะดังนั้นถ้าหากว่าอาจจะมีการเอ่ยถึงเกี่ยวกับราชวงศ์บ้างแต่ก็จะไม่ได้พาดพิงอะไรมากนะคะก็ถือว่าเป็นลักษณะการแรนดอมเฉยๆนะคะ ฟังอย่างไม่มีอคติเนาะฟังอย่างจิตใจเป็นกลางมาค่ะ ทิศทางการเมือง ช่วงนี้จะเป็นอย่างไร สามดาบมาเลย แทงกันอีนุงตุงนังเลยนะคะ สามดาบอ่ะมันเหมือนคนอกหัก คนอกหัก คนที่อกหักคือคนที่เราคาดหวังอะไรแล้วมันไม่ได้ดังใจหวังอ่ะ หรือถูกคนแทงข้างหลังอะค่ะ ประเทศชาติกำลังเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นฝักเป็นฝ่าย แต่ละฝ่ายพร้อมที่จะห้ามหันกันนะพร้อมที่จะแทงข้างหลังกันสุดฤทธิ์ไม่มีเขาเรียกไม่มีมิตรแท้ไม่มีศัตรูถาวรนะคะในเรื่องของการเมืองไทยนะคะทุกคนพร้อมที่จะ แทง คนรัก คนช่วยเหลือ แทงเขาเรียกว่าไงแทงหมากของตัวเองอ่ะหมากสำคัญสำคัญอ่ะเขาเรียกว่าเสร็จศึกฆ่าขุนศึกตัวเองนะคะ อะไรประมาณนั้นนะ ไม่มีใครเป็นมิตรกับใครไม่มีใครเป็นศัตรูกับใครที่ถาวรนะคะทุกคนพร้อมที่จะเอาตัวรอดและทุกคนพร้อมที่จะทำลายล้างกันได้ไม่มีใครไว้ใจใครได้นะคะสามดาบนี่มาเลยนะคะ ดูก่อนนะ เรื่องของเงินเงินทองทองมันคือ ทุกอย่างมันอยู่ที่ผลประโยชน์ในเรื่องของเงินเงินทองทองเนาะการที่คุณจะลงทุนธุรกิจใดๆในช่วงนี้เขาบอกว่า ชะลอไว้ก่อนดีกว่าไหม ด้วยมันยังไม่มีอะไรแน่นอนอะหุ้นมันอาจจะขึ้นขึ้นลงลงได้นะคะทองคำก็อาจจะขึ้นขึ้นลงลงได้บางคนบอกว่าสงครามสงบแล้วแม่หมอยังไม่เคยบอกว่าสงครามโลกสงบนะคะ <laughs> แม่หมอบอกว่าสงครามโลกอะยิงยาวไปอีก 4-5 6 ปีข้างหน้านู่นสงครามโลกครั้งที่3มันถึงจะเกิดตุ้มตามใหญ่ภัยพิบัติใหญ่ถึงจะเกิดช่วงนั้นหลังจากนั้นแต่นี่เรามองถึงว่าสงครามเล็กๆในเมืองไทยนะคะการเมืองที่มันดูวุ่นวายการเมืองที่มันดูมีแต่การแทงข้างหลังกันนะคะแล้วธุรกิจเงินเงินทองทองมันก็จะมีแต่การผันผวนนะคะคือจะลงทุนอะไรเนี่ยอย่าลงทุนตุ้มก้อนใหญ่ ใครที่บอกว่า อึดอัดกับคนในที่ทำงานมาก รู้สึกไม่ไหวแล้วอยากจะลาออกก่อนที่คุณจะลาออกนะคะคุณลดอารมณ์ตัวคุณเองลงนะแล้วคุณมองดู ค่าใช้จ่ายของคุณนะคะการเงินการทองของคุณรายรับรายจ่ายของคุณก่อนว่าคุณสามารถหมุนได้ไหมถ้าคุณลาออกแล้วคุณต้องตกงานไปอีก 4-5 ปีต่อจากนี้ อันนี้บอกนะ ถ้าจากนี้ 4-5 ปีธุรกิจส่วนตัวคุณก็ยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้ดีไหมจะทำบนโลกโซเชียลก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะปังไหม กอดงานแน่นๆค่ะอย่าลาออกอันนี้บอกไว้เลยนะคะ สู้กับคนก็สู้ไป3ดาบสู้ไปสิคนเหมือนกันจะกลัวอะไร เขามีปากด่า เราก็มีปากด่าเขามีแขนขาเราก็มีแขนขาเนาะเขามีปัญญาเราก็มีปัญญาไม่ต้องไปกลัวนะคะแต่คุณอย่าลาออก แล้วทำให้ตัวเองทุกข์ถ้าคุณไม่มีเงินคุณจะทุกข์กว่าการที่คุณอยู่แบบมีเงินเดือนแล้วมีคนแทงข้างหลังอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนในเรื่องของสภาวะการงานแล้วถ้าคุณจะลงทุนอะไรใหญ่ๆนะเขาบอกว่าอย่าพึ่งนะคะเพราะเศรษฐกิจไทยเนี่ย มันไม่ใช่เหมือนกับ ต้มยำกุ้งนะ มันเป็นลักษณะเหมือนกับค่อยๆนึ่งไปเรื่อยๆคุณเข้าใจคำว่านึ่งไปเรื่อยๆไหมนึ่งจนกว่ามันจะสุกอ่ะมันจะซบเซาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเหี่ยวเฉาไปเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่งแม่หมอมองว่ามันหนักกว่าต้มยำกุ้งอีกเพราะต้มยำกุ้งมันยังตุ้มเดียวมาตุ้มเดียวแล้วอาจจะอีก 2-3 ปีบางคนก็อาจจะฟื้นฟูได้แต่นี่มันเป็นลักษณะค่อยๆนึ่งให้สุกให้เหี่ยวให้เฉาอะคุณค่อยๆซบเซาไปเรื่อยๆซึ่งมันจะรันทดใจกว่านั่นหมายความว่าฆ่าแบบนิ่มๆฆ่าคนจนแบบนิ่มๆอ่ะเชือดเฉือนความจนแบบนิ่มๆพูดง่ายๆเศรษฐกิจมันจะดิ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่มันไม่ใช่วูบลงไปนะมันจะดิ่งไปเรื่ อยๆเรื่อยๆมันเหมือนกับคน จะฆ่าให้ตายทีเดียวก็ไม่ตายแต่ค่อยๆฆ่าให้ตายนะคุณทรมานกว่าอีกนะเศรษฐกิจการเมืองไทยช่วงนี้นะคะบอกดังนั้นเวลาคุณลงทุนอย่าลงทุนตุ้มเดียวนะคะจากไพ่สองใบนี้นะบอกมาแบบนี้นะคะ10ถ้วยนะ สามัคคีกลมเกลียวกันเอาไว้นะ เพราะว่าเขาบอกว่า เยาวชน คนในครอบครัวคนในสังคมอ่ะ เห็น Knight of Swords นะ มันจะมีแต่อารมณ์ที่เดือดพล่านกันนะคะ คนเดี๋ยวนี้อารมณ์มันจะมุทะลุ มันจะมีแต่วาจาที่เอาไว้เชือดเฉือนกันวาจาที่เอาไว้ห้ำหั่นกัน คำพูดน่ะมันก็เหมือนดาบสองคมนะคะพูดช่วยคนก็ได้พูดฆ่าคนก็ได้การเมืองไทยมันมีแต่ตอนนี้ด่ากันไปด่ากันมาเนี่ย ถ้าไม่ด่าทางปากก็ใช้คีย์บอร์ดในการด่า ถูกปะ คีย์บอร์ด ด่าจากปากหรือด่าจากคีย์บอร์ดมันก็คือด่าจากความคิดของเราออกมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนน่ะจะอารมณ์ร้อนคนมีเกณฑ์จะลุกขึ้นมาแบบ ทะเลาะกันน่ะลุกขึ้นมาห้ามหันกันน่ะ เวลาคนเราจะทะเลาะกันน่ะมันก็จะ เอ้ยเอ้ยด่าขึ้นไปเอ้ยด่าขึ้นมาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้อะไรอย่างเงี้ยขอโทษนะที่พูดคำหยาบยกตัวอย่างให้ดูนะคะมันจะด่ากันไปด่ากันมาด่ากันไปด่ากันมาจนกระทั่งสุดท้ายนะมันเอาดาบออกมาแทงกันเอามาฆ่ากันได้นะคะการเมืองไทยเพราะฉะนั้นในเมื่อการเมืองอ่ะมันยังอยู่ในภาวะที่ร้อนแรงอย่างนี้เขาบอกว่ามันอาจจะทำให้สถาบันครอบครัวเนี่ยมีความแตกแยกได้ นะคะสถาบันส่งผลถึงสถาบันของครอบครัว การเมืองที่มันไปคนละสีคนละฝ่าย หลาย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  หลายหลายโลก เขาเรียกว่าไงในโลก TikTok อ่ะ หลายๆสื่อ บางสื่อก็บอกว่าวันที่18นี่นะเราต้องใส่เสื้อแดงกันทั้งแผ่นดินนะ บางสื่อก็บอกวันที่18นี่เราต้องใส่เสื้อเหลืองกันทั้งแผ่นดิน ถ้าบ้านคุณมีทั้งเหลืองมีทั้งแดงเป็นยังไงคะตีกันในบ้านก่อนยังไม่ต้องตีออกนอกบ้านถูกไหม ในครอบครัวสถาบันครอบครัวมันจะทะเลาะกันมันจะแตกแยกกันนะคะเนี่ยมันจะไม่กินหัวกันน่ะ แล้วมันจะลามไปสู่สังคมลามไปสู่ระดับประเทศ ดังนั้นเขาบอกว่าสตินะสติ และระงับอารมณ์ตัวเองแล้วก็ สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้มากๆนะคะ อย่าเอาเรื่องของการเมืองมาทำลายสถาบันครอบครัวซึ่งเป็นสถาบันหลักนะคะอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะบวกกับสภาวะการเงินสภาวะเศรษฐกิจของประเทศที่แม่หมอบอกว่ามันจะเป็นลักษณะค่อยๆนึ่งให้สุก ค่อยๆเฉือนให้คุณค่อยๆตายนะคะไม่ใช่ฆ่าตายจึ๊กทีเดียวนะซึ่งมันทรมานกว่าแล้วเมื่อ สภาวะการเงินที่มันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้สถาบันครอบครัวมีปัญหาถูกไหมพอสถาบันครอบครัวมีปัญหาคนก็จะออกมาแบบ ตะลุมบอนกันแล้วมันก็จะลามไปถึงระดับประเทศไง เพราะคนมันขัดสนไงคะ คนมันไม่ได้ดังใจอ่ะ คนมันจะอารมณ์ร้อน มันไม่ได้ดังใจ มันจะออกมาปะทะกันด้วยวาจาด้วยคำพูดที่รุนแรงนะคะ จนนำไปสู่การออกมาห้ามหันกันแบบเนี้ย ก็ให้ระมัดระวังทิศทางการเมืองจากนี้นะ The <laughs> Hierophant เขาบอกว่า ให้คุณอยู่ในศีลในธรรม แล้วเขาบอกว่าช่วงการเมืองช่วงนี้น่ะ มันเหมือนกับ พระสงฆ์องค์เจ้า อันนี้เขาพูดถึงอะไรภาพรวมของไทยนะ อาจจะไม่ใช่เฉพาะการเมืองไทย พระสงฆ์องค์เจ้า ก็ คืออย่าไปหลงเชื่อพระสงฆ์องค์เจ้าจนมากเกินไปลัทธิต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย อย่างที่คุณเห็นข่าวบูชายัญและฆ่าคนอะไรเงี้ย ถ้าคุณจะกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไหว้พระธรรมคำสอนนะคะ ของพระศาสดาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านคุณนะคะ ยุคนี้ฆราวาสบรรลุเยอะกว่านะ เยอะกว่าพระที่อยู่ในวัดอีกจะบอกให้ ดังนั้นเขาบอกว่า คุณควรจะใช้หลักธรรม ใช้ธรรมะในการข่มจิตตัวเอง สร้างธรรมะในครอบครัวนะคะ อย่างน้อยป้องกันการทะเลาะการขัดแย้งกันในระดับครอบครัวอันนำไปสู่ระดับสังคมและประเทศชาติได้นะ อันนี้เป็นข้อแนะนำนะคะ The Fool 5 ดาบ คำพูดของคนอ่ะ มันก็เหมือนกับลมเพลลมพัดเนอะ มันไม่มีความจริงใจต่อกันนะ The Fool กับ3ดาบอ่ะ มันจะมีแต่การหลอกกันไป เล่นแร่แปรธาตุแต่คุณหลอกกันไป หลอกกันมาอยู่อย่างนั้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ประชาชนจะรู้สึก เฟล รู้สึกเฟลอะ รู้สึกเฟลกับการเมืองมากๆอะ รู้สึกว่ามัน ไอ้ที่เราเคยรู้สึกศรัทธา ไอ้ที่เราเคยรู้สึกเชื่อมั่นอะ คุณจะได้เห็นธาตุแท้ของคน จนคุณรู้สึกว่ามันแย่อะ แย่กับสิ่งที่คุณอาจจะเชื่อถือและศรัทธาเขามานานกี่ปีก็แล้วแต่ ในที่สุดธาตุแท้ที่มันเปิดเผยขึ้นมาด้วยเขาจะเอาแต่ตัวรอดของเขาไง เขาไม่ได้สนใจประชาชนจริงๆไง แล้วมันจะทำให้คุณรู้สึก ย่ำแย่ในความรู้สึกมากๆ อันนี้นะที่มันจะเกิดขึ้น ดังนั้นคุณอย่าไปอิงการเมืองจนเกินไปนะคะ อย่าไปฝักใฝ่จนเกินไปนะ นะ 8 ดาบ คนการเมืองมันจะถึงทางตัน คนก็จะถึงทางตัน การเมืองมันจะถึงทางตัน แล้วมันจะยังไงขอเปิดอีกสัก2ใบก่อนนะ เดี๋ยวสเตรนนะคะ 5 เหรียญนะ คือเขาบอกว่าการเมืองอะต่อให้มันมีการเปลี่ยน จะเปลี่ยนตัวนายก จะเปลี่ยนรัฐบาลจะเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันเหมือนกับ อะไรดีล่ะ หินไปกรวดมา ก็คือหินเหมือนกัน มันที่สุดแล้วนำไปสู่ความที่มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นมาเลยอะนะฮะการเมืองไทยจะถึง เขาเรียกว่า มุมอับอะมุมอับ คุณเคยไปถนนแล้วไปเจอมุมอับมามันไปต่อไม่ได้อะ การเมืองไทยมันจะไปต่อไม่ได้มันจะติดแงก มันจะไม่รู้สิมันไม่ว่าจะพรรคไหนๆไม่ว่าจะคนไหนๆอ่ะมันก็ไม่ได้สร้างความเชื่อมั่น ในระยะยาวได้อ่ะไม่ได้ฟื้นสภาวะเศรษฐกิจในระยะยาวได้อ่ะไม่ว่ามันจะมีการแปรเปลี่ยนอะไรก็ตามที่สุดแล้วสภาวะเศรษฐกิจก็ยังคงย่ำแย่เนี่ย5เหรียญเห็นไหมเงินมันจะเฟ้อ คนระดับยากจนจะจนลงไปเรื่อยๆ คนจะขัดสนเงินทองจะมีแต่รายจ่ายจะมีแต่การโกงจะมีแต่การ โกง เจ็ดดาบ การโกงกินแบบมโหฬารเพื่อให้ตัวเองอยู่รอด บางคนอาจจะ คำว่าโกงเนี่ยนอกจากการเมืองแล้วทางศาสนาเนี่ยก็โกงได้นะคุณ เอาผลประโยชน์เข้าตัวเองเนี่ยอันนี้คุณต้องระมัดระวังหรือลัทธิต่างๆอะไรก็แล้วแต่นะคะอย่าไปเชื่อหลงงมงายจนเกินไปนะคะ เอาเป็นว่าการเมืองไทยเนี่ยแม่หมอมองว่า มันจะมาถึงจุดทางตัน ทางตันของถนนแล้วแหละ ผู้คนจะรู้สึกย่ำแย่กับการเมืองไทย จะรู้สึกว่าไม่รู้ว่าจะเลือกไปทางไหนดีเลือกมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะไม่ถูกใจเลือกมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะไม่ถูกใจได้คนนี้ขึ้นมาฝั่งนี้ก็จะไม่ดีได้คนนี้ขึ้นมาสรุปแล้วมันจะไม่มีใครดี ในความรู้สึก ในภาพรวมของการเมืองไทยนะคะ การเงินนี่บอกได้เลยนะดิ่งลงเหวไปเรื่อยๆนะคะแต่อย่างที่บอกว่ามันจะไม่ใช่ดิ่งแบบฆ่าคนตายในดาบเดียว ไม่ได้ยิงโป้งคนตายในทีเดียวแต่มันค่อยๆเฉือนเนื้อคุณแล้วก็ค่อยๆเอาเกลือโรยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะตายแบบทรมานนั่นคือสภาวะเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นเขาเรียกว่าเศรษฐกิจของการนึ่ง นะคะนึ่งแม่หมอใช้คำว่านึ่งนะใครจะใช้คำว่าอะไรไม่รู้นึ่งให้มันค่อยๆสุกอะค่ะให้มันค่อยๆไม่เหลืออะไรนะคะคนจะมีแต่ความรู้สึกที่อึดอัดใจต่อกัน ที่สุดแล้วคนจะเหมือนกับ หาทางออกไม่ได้ก็จะมีการตะลุมบอนกันได้นะคะให้คุณระมัดระวังตัวนี้ทีนี้หลายคนถามว่าแม่หมอมันจะมีรัฐประหารเกิดขึ้นหรือเปล่า เอาไพ่ชุดใหม่ดีกว่านะ คุณวิเคราะห์แล้วคุณคิดว่าจะมีรัฐประหารเกิดขึ้นไหมล่ะ แม่หมอเคยบอกแล้วว่าการเมืองไทยมันยังจะมีการเปลี่ยนนายกอยู่คือแม่หมอตั้งแต่ก่อนที่ ประยุทธ์ ยังเป็นนายกอยู่เนี่ย ยังไม่ได้ออกนะแม่หมอยังมองเห็นเขาว่าเขายังจะต้องมีวาระการเป็นนายกอีก2 ปีถ้าคนที่ใกล้ชิดกับแม่หมอแม่หมอจะเตือนเขาเสมอว่าเฮ้ยคนคนนี้ยังมีวาระนายกอีก2 ปีนะ ซึ่งไม่รู้ว่า2 ปีไหนแหละ จะมีอำนาจขนาดไหนไม่รู้แต่เขายังมีวาระอยู่อีก2 ปีอ่ะ มันยังไม่จบหน้าที่ของเขาอะค่ะพูดง่ายๆโดยบัญชาสวรรค์เขายังไม่จบ แต่แม่หมอจะไม่วิเคราะห์คนนะคะว่าคนนี้ดีไหมคนนั้นดีไหมไม่วิเคราะห์นะแต่เอาเป็นว่ามันก็เหมือนกับ หินไปกรวดมากรวดไปหินมาวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เราไม่ว่าใครดีหรือไม่ดีนะคะแต่ในสภาพภาพรวมนะคะพูดถึงภาพรวมของประเทศนะหินไปกรวดมา กรวดไปหินมา <laughs> วนอยู่อย่างเงี้ยค่ะ เขาอาจจะเป็นคนดีแต่โดยสภาวะที่สังคมเนี่ย มันยังแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอยู่เนี่ย มันไม่มีใครสามารถที่จะทำให้เกิดการรวมเป็นหนึ่งเดียวได้ไงปัญหามันอยู่ตรงนี้แม่หมอก็เลยมองว่าเอ้ยสภาพการเมืองสภาพประเทศมันยังคงเป็นลักษณะหินกับกรวดนั่นแหละค่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามันก็หินกับกรวดนั่นแหละ มันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเศรษฐกิจความเชื่อมั่นต่างประเทศมันก็ไม่ได้ฟื้นดังนั้นเศรษฐกิจไทยมันก็ยังดิ่งลงไปเรื่อยๆไง มันไม่ได้เกี่ยวกับเปลี่ยนหัวแล้วมันจะดีขึ้นไหมมันไม่เกี่ยวตรงนั้นไง เพราะว่าคณะรัฐบาลมันยังเป็นคณะชุดเดิมนะคะ คุณป่วยเป็นโรคอ่ะ คนหนึ่งคนป่วยเป็นโรค ตัวเนี่ยเป็นมะเร็งกัดกินอยู่แล้วคุณก็เปลี่ยนหัว แต่ตัวมันยังเป็นมะเร็งอยู่ไงถามว่ามีอะไรดีขึ้นไหมเนี่ยสภาวะการเมืองประเทศ ช่วงนี้นะ ยิ่งยาวไปนะมันยังเป็นอย่างนี้อยู่ แล้วมันจะตันไปเรื่อยๆนะคะแล้วคนจะเสียความรู้สึกไปเรื่อยๆคุณอาจจะรู้สึกว่าชัยโยโหหิ้วคุณได้คนนึงมาแล้วรู้สึกดีๆแต่สุดท้ายสักระยะหนึ่งคุณก็จะรู้สึกว่าผิดหวังอีกอ่ะ ไม่ได้ดั่งใจหวังนะคะ ด้วย คนที่ขึ้นมาเนี่ยหรือว่าคนตัวที่เปลี่ยนเนี่ยยังไม่ใช่คนที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งประเทศที่ จะทำให้มันสงบแล้วทำให้ความเชื่อมั่นมันขึ้นจนกระทั่ง การเงินมันสภาวะเศรษฐกิจมันขึ้นได้ คือแม่หมอไม่ได้ฝักใฝ่ใครแล้วไม่ได้พาดพิงใครแม่หมอพูดตามสภาวะการเมืองที่ตามหน้าไพ่บ่งบอกอยู่ตอนนี้นะคะ อ๋อเมื่อกี้เรามาพูดถึงทหารเนาะบทบาทของทหารใช่ปะ ทหารก็ทหารมาเลยนะ King of Swords ทหารมีพลังนะ ทหารจะแกร่งใช่ปะทหารจะแกร่ง King of Swords เหมือนทหารจะมาเป็นผู้นำโอ้ย Knight of Swords King of Swords มา Knight of Swords มาคู่กัน มันจะมีการ เปลี่ยนพลิกครั้งสำคัญโดยบทบาทของทหารเนี่ยจะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องแม่หมอไม่ได้บอกว่าเฮ้ยมันจะเกิดการปฏิวัติไหมมันอาจจะปฏิวัติหรือมันอาจจะปฏิวัติเงียบหรืออาจจะปฏิวัติในรูปแบบอื่นๆเขาเรียกว่าปฏิวัติซ้อน ในรูปแบบอื่นก็ได้นะอันนี้แล้วแต่ปฏิวัติ ในส่วนที่เป็นสวปฏิวัติในส่วนที่เป็นรัฐสภาหรือปฏิวัติในรูปแบบของทหารออกมาก็แล้วแต่มันคือเรื่องของปฏิวัติได้ทั้งสิ้นแต่จะมีทหารจะเข้ามามีบทบาท สำคัญมากๆนะคะ ในส่วนนี้เข้ามาเกิดทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเอาง่ายๆทหารจะเข้ามาทำให้ เกิดการเปลี่ยนแปลง พลิกอีกครั้งหนึ่ง แต่อย่างที่บอกว่ามันพลิกแล้วว่าเหมือนมันจะดีอะ แต่สุดท้ายนะในภาพรวมมันคือกรวดกับหินอยู่ด้วยกัน <laughs> นะคะประชาชนก็ยังคงเป็น5ดาบ ประชาชนก็ยังคงเป็น8ดาบ ประชาชนก็ยังคงเป็น5เหรียญ ยังไงต่อ1เหรียญ1เหรียญช่วงแรกเนาะบอกแล้วไงช่วงแรกมันดูจะดีอะ ดูจะแบบเอ้ยเป็นที่พึ่งเป็นที่พาได้นะ The Emperor Queen of Wands นะคะ4ดาบ The Hermit อย่างที่บอกไปเนาะ9ดาบ ขอหน้าไพ่ชุดนี้ อุ้ย2เหรียญอ่ะมา อย่างที่บอกอะ พอ ทหารเข้ามามีบทบาทแล้วแหละ อาจจะไม่ใช่เฉพาะทหารด้วยนะ ระดับใหญ่ๆก็แล้วแต่นะคะแต่เราจะไม่พูดถึงตรงนั้น เอาเป็นว่าเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในช่วงแรกๆเหมือนจะดีนะ1เหรียญเหมือนเศรษฐกิจจะเริ่มกลับมาดีอะจะเริ่มคนกลับมาคึกคักอะ แต่พอสักพักหนึ่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆความซบเซาจะกลับเข้ามาเหมือนเดิมเห็นปะ4ดาบ The Hermit มันจะ สภาวะเศรษฐกิจมันจะซบเซาไปเรื่อยๆเรื่อยๆคนจะเข้ามาสู่9ดาบ2เหรียญเหมือนเดิมนะคะ คือการที่กลับมาติดแงกอีกครั้งหนึ่งอะ ถามว่าวงจรอย่างนี้มันจะเกิดแบบนี้นานไหม <laughs> แม่หมอ อย่างน้อยแม่หมอก็มองว่ามันต้องยิงยาวไปอีก 1-2 ปีจากนี้นะคะนี่ของการเมืองนะ เอาเป็นว่าใน2ปีนี้ถ้าคุณคิดจะลงทุนอะไรที่มันหนักๆหรือคิดจะลาออกจากงานแล้วมาทำธุรกิจส่วนตัวอย่า นอกจากทำควบคู่กันนะคะทำควบคู่กันทำงานประจำไปด้วยแล้วก็ หาทำธุรกิจส่วนตัวบนโลกโซเชียลนะคะต้องบอกว่าบนโลกโซเชียลไปด้วย เพราะอย่างที่แม่หมอเตือนภัยว่าเชื้อไวรัสตัวใหม่มาน่ะมันจะก่อเกิดซอมบี้นะรอบเนี้ย แล้วมันอาจจะล็อกดาวน์ทั่วโลกอีกครั้งหนึ่งอ่ะแล้วคุณจะทำอาหารกินไม่ได้ ดังนั้นถ้าคุณทำอะไรบนโลกโซเชียลมันยังทำให้คุณอยู่ได้นะคะ เอาเป็นว่า ในสภาวะการเมืองไทยเนี่ย มันจะถึงจุดที่ทหารอาจจะเข้ามา ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ และเหมือนจะดีขึ้นในช่วงต้น แต่พอท้ายๆมันก็จะคือหินกับกรวดสลับกันอยู่ เพราะประชาชนที่สุดแล้วประชาชนจะไม่ได้อะไรอยู่ดี โดยเฉพาะคนรากหญ้านะ ชนชั้นกลางลงมาถึงระดับรากหญ้า คุณก็ยังคงเป็น9ดาบกับ2เหรียญนะ อยู่ในความเครียด5เหรียญ อยู่ในความที่เงินไม่มีเข้า เศรษฐกิจมันยังจะไม่ฟื้นได้ มันอาจจะไปอิงกับสภาวะเศรษฐกิจโลกด้วยก็เป็นได้ แต่นั่นประเทศไทยเศรษฐกิจก็ยังจะไม่ฟื้นนะคะ การเงินจะช็อตเหมือนเดิม มันจะเหมือนกับ ขึ้นมาได้วูบหนึ่งอ่ะ เหมือนเทียนสว่างได้วูบหนึ่งแค่นั้น หลังจากนั้นเทียนจะค่อยๆลิบหลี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 อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แล้วนั่นก็จะทำให้คนรู้สึกกลับมาอึดอัดและสิ้นหวังอีกรอบหนึ่งได้ ค่ะ อันนี้คือวิเคราะห์แบบในช่วงระยะนี้นะคะ ไม่ได้ยิงยาว 4 5 6 7 ปีนะ ช่วงระยะนี้นะคะ เอาเป็นว่าเราก็มาติดตามนะ ติดตามการเมืองกันอย่างใกล้ชิดเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเจอใครในองค์กรที่ทำให้คุณเดือดดาล ทำให้คุณอึดอัด ก็อย่าไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาค่ะ ตั้งอกตั้งใจทำงาน มีเงินเดือนใช้ทุกเดือนนะคะ ประคับประคองไปนะ ทำจิตให้มันนิ่งๆ ไม่ต้องไปสนใจนะคะ แล้วในครอบครัวสร้างความสามัคคีกันไว้เยอะๆนะคะ อย่าเอาเรื่องของการเมืองและเรื่องของสีมาทำลายสถาบันครอบครัวนะคะ โอเคเนาะ การเมืองเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปตามสภาวะการนะ 3 ปีข้างหน้าการเมืองมันอาจจะเปลี่ยนขั้วใหม่เนี่ย การที่ถ้าครอบครัวคุณทำลายตัวเองไปในช่วงนี้ แล้ววันข้างหน้าการเมืองมันพลิกมาสามัคคีกันเนี่ย คุณจะรู้สึกเสียใจกับการทำลายครอบครัวของคุณเอง ดังนั้นอย่าให้เกิดสิ่งเหล่านั้นนะคะ นะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาเตือนคุณนะในช่วงนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ค่ะ